สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับ คนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองครับมาดูหอยเชอรี่สีทองรุ่นนะครับเหรียญบาทนะครับ ก็ต้องให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูกันยาวๆนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับ ทาง เกษตรคิมหันนะครับได้ นำนะครับ แหนแดงนะครับมาให้หอยเชอรี่สีทองกินนะครับซึ่งครับ อันดับแรกเลยครับก็ต้องบอกว่า น้ำนะครับในบ่อหอยเชอรี่สีทองนี้ ใสมากนะครับแต่ครับ เอาให้ครับ อันนี้ผมเอาให้เมื่อคืนนะครับ เต็มบ่อเหลือแค่นี้นะครับหอยเชอรี่ต้องบอกว่าชอบมากครับสำหรับแหนแดงนะครับ แล้วจะมีข้อแตกต่างครับก็คือนะครับ เมื่อน้ำใสๆนะครับให้ แหนแดงลงไปนะครับแล้วหอยก็กินแหนแดงค่อนข้างที่จะ เยอะเลยทีเดียว จากเต็มบ่อเหลือแค่นี้นะครับ สังเกตดูน้ำนะครับน้ำในบ่อนะครับก็จะเป็นสีขุ่นนะครับ นี่ครับ สีขุ่น แต่นะครับ แต่จะเห็นตัวหอยนะครับเป็นสีทองเหมือนเดิมนะครับ ต่อให้น้ำขุ่นนะครับก็จะเห็นตัวหอยเป็นสีทองเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เห็นชัดเจนนะครับว่า หอยเชอรี่สีทองนั้นนะครับ ถึงน้ำจะขุ่นนะครับ เปลือกของเขานะครับ ก็จะสวยงามเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ สำหรับไซส์นี้เป็นไซส์เหรียญบาทนะครับเหรียญบาทเหรียญห้าบาทคะกันไปนะครับ ก็นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับว่า นอกจากไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วนะครับทางเกษตรคิมหันนะครับ ขายยังไงนะครับอยากได้ไปสานต่อหรือว่าอยากได้ชุดเล็กอย่างนี้นะครับไปเลี้ยงเพื่อคุณเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับก็ได้นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกษตรคิมหันนี้ครับ ขายหอยเชอรี่นะครับ ตอนนี้นะครับก็อยากจะ ช่วยนะครับในคนที่เลี้ยงนะครับหอยเชอรี่มือใหม่นะครับอยากจะเลี้ยงนะครับแต่ว่าต้นทุนไม่มีนะครับหรือมีต้นทุนน้อยนะครับก็ ให้โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ มีงบเท่าไหร่ก็ว่ากันมานะครับอยากได้แบบไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หก สามได้เลยนะครับ ทางเกษตรมันเราก็จะถามก่อนนะครับว่า เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงหอยไหมหรือว่านะครับอยากจะเลี้ยงนะครับมีบ่อมีอะไรเรียบร้อยแล้วอยากจะเลี้ยง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงงบประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับแล้วก็ คัดสรรให้นะครับ ก็ ต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับ ใครดูคลิปแล้วนะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับชุดนี้นะครับ มีประมาณห้าร้อยตัวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับก็ ใครทักเข้ามาก่อนก็สามารถนะครับ ที่จะเป็นเจ้าของได้ก่อนแล้วก็ที่จะได้ รุ่นนี้รุ่นนี้ไปเลยนะครับเป็นรุ่นเหรียญบาทนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ กำลังสวยครับนี่ ซึ่ง เอาไปสานต่ออีกไม่ถึงเดือนนะครับก็จะเป็นหนุ่มสาวนะครับพ่อแม่พันธุ์หนุ่มสาวนะครับ นี่ครับ ก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งครับขนาดขนาดนะครับ น้ำนะครับเป็นสีขุ่นแล้วนะครับน้ำเป็นสีขุ่น หอยก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ครับนี่ครับ จะได้เห็นครับเกาะบริเวณ นี่ครับซึ่งครับเกษตรหันนี้ให้แหนแดงนะครับวันนี้เต็มบ่อเลยเมื่อเมื่อคืนครับเมื่อคืนเต็มบ่อ แต่ตอนนี้นะครับเหลือแค่นี้ครับแล้วก็เนี่ยนะครับ จะเห็นนะครับพื้นใต้บ่อจะเป็นสีดำๆนี่ครับเห็นไหมครับ ซึ่งครับหอยเขากินแล้วเขาคาย กากอาหารออกจากตัวเขานะครับนี่ ก็จะเห็นว่า บริเวณนี้นะครับจะเป็นสีดำๆนะครับ ถ้าเราให้แหนแดงนะครับก็หมั่นดูแลรักษา บ่อนะครับให้เป็นสี ขาวหรือว่าให้เป็น น้ำที่สะอาดนิดนึงนะครับเพื่อนะครับตัวหอยจะได้สีใสนะครับแต่อันนี้นะครับ เกษตรหันก็ทำดูข้อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับว่าการที่เราให้อาหารนะครับ เป็นแหนแดงนะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ซึ่งหลายคนนะครับที่ให้แหนแดงไปแล้วได้เปลี่ยนบ่อบ่อยๆก็ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้หอยครับ กินแล้วก็คายเร็วนะครับ สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ดูคลิปแล้วครับสงสัยอยากถามเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็โทรมาติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเกษตรมันก็จะจะให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้นะครับ สาระดีๆนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยแล้วก็เรื่องราคานะครับราคาก็ต้องบอกว่า เรามีงบเท่าไหร่ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ อีกการบริการอีกอย่างหนึ่งนะครับกับลูกค้านะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีการเก็บเงินนะครับ การโอนครับ มีแต่เก็บเงินปลายทางนะครับก็ต้องบอกว่า บอกลูกค้าไว้เลยนะครับว่าไม่มีการนะครับเก็บเงินนะครับใดๆทั้งสิ้น ก่อนนะครับมีแต่ว่าถ้าของไปถึงหน้าบ้านนะครับเราก็สามารถจ่ายกับ คนที่ส่งของกับบริษัทนั้นได้เลยนะครับสำหรับเกษตรหันนะครับมีเก็บปลายทางนะครับ ก็จะให้ดูหอยนะครับเรื่อยๆนะครับนี่ ก็บ่อนี้นะครับประมาณห้าร้อยตัวนะครับก็ อยากให้เพื่อนๆสมาชิกนำไปสานต่อนะครับในราคาที่ ต้นทุนต่ำนะครับ เอาเลี้ยงไว้นะครับ ในบริเวณสระบริเวณบ้าน หรือเลี้ยงไว้ดูเล่นก็ได้นะครับสีนี้จะสวยนะครับเป็นหอยสีทองร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ครับ ก็มีข้อมูลดีๆนะครับนำมาให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับหรือว่าคนที่รู้แล้วนะครับเป็นฟาร์มใหญ่ๆนะครับมีการแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับก็สามารถดูควบคู่กันไปนะครับเผื่อเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้ เพื่อนๆได้ต่อยอดในการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ จับให้ดูนะครับนี่นะครับเป็นไซส์เหรียญบาทนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะสีสวยนิดนึงขนาดน้ำดำนะครับก็จะมีนะครับ ตะไคร่น้ำจับนิดนึงนะเพราะว่าน้ำดำนะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายเปลี่ยน และทำให้ตัวหอยใสเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับชุดนี้ครับเป็นชุด เหรียญบาทนะครับก็ต้องย้ำอีกรอบนึงนะครับเพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจนะครับว่า เลี้ยงอีกไม่ถึงเดือนนะครับก็นำไปสานต่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกษตรคิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เกษตรคิมหันก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่ อุดหนุนนะครับแล้วก็สั่งจองเข้ามาออเดอร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะส่งเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เกษตรคิมหันก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ